ว้าวนักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน นี่ครับ โอ้โหสวยมากทุกคนสวยมากตอนนี้เวลา6 โมงเย็นนะครับผม สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่เอเชียทีคนะครับผมนะคลิปนี้มาอัปเดตภาพบรรยากาศนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้มานานแล้วนะครับผมน่าจะ ครึ่งปีแล้วมั้งนะครับ นี่ครับผมภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับผมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากนะครับ ผมอยู่ตรงบริเวณโกดัง9และก็โกดัง8นะครับผม นะครับจุดนี้มีนักท่องเที่ยวนะครับผมมาถ่ายรูปเยอะนะครับ ว้าวนักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน นี่ครับ โอ้โหสวยมากทุกคนสวยมากตอนนี้เวลา6 โมงเย็นนะครับผม ภาพบรรยากาศ6 โมงแบบท้องฟ้าแบบ แจ่มใสมากทุกคน นะครับจุดนี้มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับผม ข้างหน้านี้เป็นโกดัง2นะครับผมนะโกดัง2ผมอยู่โซนด้านในนะครับผมโซนด้านในนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารขายเสื้อผ้านะครับผมร้านอาหารร้านขายเสื้อผ้านะครับ โอ้ทุกคน นี่น่าจะเป็นร้านใหม่นะครับผมเพราะว่าศูนย์มาตอนนั้นยังไม่เห็นนะ ก็จะขายพวกตุ๊กตานะครับผมแล้วก็ หลายๆอย่างเลยนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนกลางของเอเชียทีคเลยนะครับผม นี่ทุกคน Jurassic World นะครับผมเขายังสร้างอยู่นะยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม นักท่องเที่ยวเยอะมากๆ ไปเดี๋ยวศูนย์พาทุกคนเดินไปตรงบริเวณ ชิงช้านะครับผม ถ้าเป็นช่วงเวลา ทุ่มหนึ่งนะ ก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวเยอะกว่านี้นะครับผม จะเป็นร้านอาหารครับ เราจะไปดูชิงช้ากันนะครับผม คือต้องบอกเลยว่า เอเชียทีคนี่ก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งในกรุงเทพมหานครที่มี นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเช็คอินเยอะนะครับผมเพราะว่าจุดนี้มันสามารถขึ้นเรือสำราญได้นะครับ ผม ดูบรรยากาศนะครับผมเริ่มคึกคักแล้วนะครับ นี่ นะครับ ถนนบำรุงเมือง จุดนี้ก็จะมี ชิงช้าสวรรค์นะครับผมแล้วก็มี บ้านผีสิงนะครับ โอ้โหสูงมากๆครับ นี่ครับผมบ้านผีสิงครับ นักท่องเที่ยวเยอะมาก บัตรเข้าชมราคา 300 บาทนะครับผม ม้าหมุนทุกคนม้าหมุน ตอนกลางคืนนี้บอกเลยว่าจุดนี้สวยครับผมเขาจะเปิดไฟนะ ตอนนี้ก็เปิดไฟแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ได้มืดมากนะครับผมก็เลยแบบ ยังไม่สวยมากนะครับ มาเรามาดูโซน ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมโอ้โหทุกคนร้านนี้แบบ หรูมาก โซนด้านหน้านะครับผมช่วงนี้ไปดูกันบ้างยังมีคนมาเยอะแล้วหรือยังนะครับ ก็เยอะแล้วนะทุกคนแต่ว่า น่าจะรอ ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับผม นักท่องเที่ยวน่าจะมาเต็มกันอยู่จุดนี้นะเพราะว่าเป็นจุดที่เขาจะขึ้นเรือสำราญกันนะครับผม บรรยากาศล่าสุด เอเชียทีค มาทุกคนเราไปดู โซนที่แบบเป็นจุดนั่งเล่นนะครับผมจุดนั่งเล่นนะ
แต่เบื้องต้นแจ้งไปเลยตามที่โรงแรมแจ้ง
นะครับผมข้างหน้าก็จะเป็นจุดนั่งเล่นนะครับผม โอ้ทุกคน โอ้มาวันนี้มีแบบ มีพิซซ่าด้วยทุกคนมีพิซซ่าด้วยครับวันนี้ น่าจะเปิดใหม่นะแต่ไม่รู้ว่าเปิดมากี่เดือนแล้วเพราะว่าศูนย์ไม่ได้มานี่ประมาณ ครึ่งปีแล้วทุกคนน่าจะก่อน เข้าดาวนะครับผม น่าจะก่อนเข้าดาว โอ้มุมสวยมากทุกคนดู มุมสวยสุดๆครับ เราจะมองเห็น สะพาน ตากสินครับผมโน่นอยู่ไกลๆนั่นครับ นี่คือ เรือด่วนเจ้าพระยานะครับผมธงส้มครับเขาจะมาจอดจุดนี้นะครับ และนี่คือ วัดราชสิงขรนะครับผมพระอารามหลวง นี่สองคนนี้นั่งอยู่ตรงนี้ วัดราชสิงขร
ไปนั่งหนึ่งน้ำครับ
ทุกคนสะพานที่เห็นนั้นคือสะพาน พระราม3นะครับผมถนนพระราม3นะแล้วก็สะพานกรุงเทพนะครับ จะมี2สะพานเลยนะครับผม นี่ครับ จุดนั่งเล่นครับผมพักผ่อนนะครับบอกเลยว่าบรรยากาศดีครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ